สวัสดีครับ เวลาที่เราขับรถขึ้นอีสานเนี่ย หลายคนก็คงจะคุ้นๆกับป้ายอำเภอแก่งคอยใช่ไหมครับ แต่เคยเอะใจกันบ้างไหมว่าเมืองที่ดูเหมือนจะเป็นแค่ทางผ่านเฉยๆเนี่ย จริง ๆ แล้วเขาซ่อนเรื่องราวอะไรไว้บ้าง วันนี้แหละครับเราจะไปไขความลับของแก่งคอยกัน ที่บอกเลยว่ามันลึกซึ้งแล้วก็น่าทึ่งกว่าที่เห็นเยอะเลยครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่คำถามแรกเลย ชื่อแก่งคอยเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ ซึ่งต้องบอกว่าเบื้องหลังของชื่อนี้เนี่ยมีความลับที่ทั้งน่ากลัว แล้วก็น่าสนใจซ่อนอยู่ครับ และนี่คือจุดที่พีคมากครับ เพราะว่าชื่อดั้งเดิมของที่นี่เนี่ยไม่ใช่แก่งคอย แต่เป็นแร้งคอย แค่เปลี่ยนสระตัวเดียว ความหมายนี่พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ จากภาพของแก่งหินที่เรือต้องรอจังหวะ กลายเป็นภาพของฝูงแร้งที่กำลังรอคอยเหยื่อ ฟังดูน่าขนลุกขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมล่ะครับ เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ คือในอดีตเนี่ยแม่น้ำป่าสักช่วงที่ไหลผ่านแก่งคอยเนี่ยขึ้นชื่อเลยว่าเชี่ยวกรากมาก แล้วก็เต็มไปด้วยโขดหินแหลมๆ ทีนี้เวลาขนซุงไม้หรือล่องเรือค้าขายเนี่ยมันก็จะลำบากมากครับ บ่อยครั้งเลยที่ซากสัตว์ที่ลอยมากับน้ำหรือแม้แต่สัตว์ที่ใช้ลากซุงเองก็ต้องมาจบชีวิตลงตรงนี้ และนั่นก็กลายเป็นเหมือนงานเลี้ยงบุฟเฟ่ชั้นดีของฝูงแร้งนับไม่ถ้วน ที่จะบินว่อนลงมาคอยกินซากพวกนั้น จนกลายเป็นที่มาของชื่อแร้งคอย ก่อนที่เสียงจะค่อยๆ เพี้ยนมาเป็นแก่งคอย ให้มันฟังดูซอฟต์ลงในเวลาต่อมาครับ จากตำนานท้องถิ่นที่ฟังแล้วก็แอบน่ากลัวนิดๆนะครับ เราจะข้ามเวลามาสู่แน่ประวัติศาสตร์โลก ที่แก่งคอยเนี่ยถูกจารึกชื่อเอาไว้ในฐานะสมรภูมิสำคัญ ที่หลายคนอาจจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำครับ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับ แก่งคอยนี่ไม่ใช่เมืองธรรมดาธรรมดาเลย แต่เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากๆแห่งหนึ่งของกองทัพญี่ปุ่นในไทยเลยทีเดียว ถามว่าทำไม ก็เพราะว่าสถานีรถไฟชุมทางแก่งคอยนี่แหละครับ คือหัวใจหลักของการลำเลียงทุกสิ่งอย่างทั้งกำลังพล อาวุธยุทโธปกรณ์จากกรุงเทพขึ้นสู่ภาคอีสาน แล้วก็ต่อไปอย่างสมรภูมิในอินโดจีนเลยครับ และด้วยความที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญนี่เองครับ ที่นำมาซึ่งโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ ในวันที่ 2 เมษายน ปี 2488 เมื่อฝ่ายสัมพันธมิตรตัดสินใจทิ้งระเบิดแบบปูพรมลงที่นี่ โอ้โห เสียงระเบิดดังกึกก้องไปทั่ว สถานีรถไฟ สะพานข้ามแม่น้ำ แล้วก็บ้านเรือนของชาวบ้านที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่พังพินาศลงในพริบตา มีคนเสียชีวิตเป็นร้อย ถือเป็นบาดแผลที่ลึกมากๆของเมืองนี้เลยครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยการที่เราได้ไปเยี่ยมชมสถานที่อย่างอนุสรณ์สถานสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่วัดแก่งคอย มันเลยไม่ใช่แค่การไปดูโบราณสถานนะครับ แต่มันคือการไปเพื่อรำลึกถึงความสูญเสีย และเป็นการคารวะต่อจิตใจที่เข้มแข็งของชาวแก่งคอย ที่ผ่านช่วงเวลาเลวร้ายนั้นมาได้ หลังจากที่เราได้สัมผัสกับประวัติศาสตร์ที่ค่อนข้างหนักอึ้งของแก่งคอยไปแล้วนะครับ เมืองนี้ก็ยังมีอีกด้านที่อ่อนโยนมากๆ แล้วก็พร้อมจะช่วยเยียวยาจิตใจของเรา นั่นก็คือ อ้อมกอดของธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ที่โอบล้อมเมืองนี้เอาไว้ครับ สถานที่ที่เป็นเหมือนปอดของแก่งคอยก็คือที่นี่เลยครับ ศูนย์ศึกษาธรรมชาติเจ็ดคดโป่งก้อนเส้า ที่นี่เป็นผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์มาก มีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่น้ำใสนิ่งเหมือนกระจกเลย แล้วก็เป็นที่ที่ฮิตมากๆสำหรับการไปกางเต็นท์พักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ คือใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพแค่ไม่กี่ชั่วโมง ก็เหมือนได้วาร์ปมาอยู่อีกโลกหนึ่งแล้วครับ กิจกรรมที่นี่ก็มีให้ทำหลากหลายนะครับ โดยเฉพาะสายเดินป่าเนี่ย มีเส้นทางให้เลือกท้าทายความสามารถเลย ตั้งแต่เส้นทางสั้นๆ เดินเล่นชิลๆรอบอ่างเก็บน้ำ ไปจนถึงเส้นทางที่แบบต้องปีนป่ายขึ้นไปชมวิวมุมสูงแบบพาโนรามา หรือว่าตามหาน้ำตกสวยๆที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าลึกเลยครับ นอกเหนือจากธรรมชาติที่ช่วยสร้างความสงบทางกายแล้ว พลังแห่งศรัทธาก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ช่วยสร้างความสงบทางใจ แล้วก็เป็นเสน่ห์ที่สำคัญมากของแก่งคอย ที่สะท้อนผ่านสถาปัตยกรรมทางศาสนาที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่ แล้วก็สวยงามจนน่าทึ่งเลยครับ ตัวเลขนี้ครับ 500 ตัวเลขนี้มีความหมายที่ยิ่งใหญ่มากๆซ่อนอยู่ และเป็นภาพแทนของพลังศรัทธาที่เรากำลังจะพูดถึงกันนี่แหละครับ 500 คือจำนวนของพระเจดีย์องค์เล็กๆ ที่รายล้อมพระมหาเจดีย์องค์ประธาน ที่วัดป่าสว่างบุญครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนพระอรหันต์500 องค์ ลองนึกภาพตามนะครับ เจดีย์สีทองอาราม 501 องค์ ตั้งตระหง่านอยู่กลางหุบเขา เป็นภาพที่งดงาม แล้วก็ชวนให้เลื่อมใสแบบหาที่เปรียบไม่ได้จริง ๆ ครับ นอกจากวัดป่าสว่างบุญแล้ว ยังมีหอมมนสิการ ซึ่งที่นี่จะแตกต่างจากวัดทั่วไปเลยนะครับ เพราะเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์แล้วก็ศูนย์การเรียนรู้ทางพระพุทธศาสนา ที่ใช้สถาปัตยกรรมแบบโมเดิร์นที่สวยมากๆ เป็นที่ที่เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่อยากจะมาค้นหาความสงบทางใจ แล้วก็ชื่นชมงานพุทธศิลป์ในมุมมองที่แตกต่างออกไปครับ เอาละครับ จากเรื่องราวในอดีตแล้วก็สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อันเงียบสงบ ทีนี้เรากลับมาสู่ปัจจุบันกันบ้าง เพื่อมาสัมผัสกับลมหายใจและเสน่ห์ที่เรียบง่ายของวิถีชีวิตผู้คนในตัวเมืองแก่งคอยกันครับ จุดที่พลาดไม่ได้เลยก็คือตลาดเก่าริมแม่น้ำป่าสักครับ ถึงแม้วันนี้อาจจะไม่ได้คึกคักเหมือนเมื่อก่อนนะ แต่ถ้าเราลองเดินช้าๆ สังเกตดีๆ เนี่ย จะเห็นร่องรอยของความรุ่งเรืองซ่อนอยู่ในอาคารไม้เก่าๆ ที่ยังคงตั้งอยู่ เป็นการเดินเล่นที่ได้ฟีลเหมือนย้อนเวลากลับไปในอดีตเลยล่ะครับ และแน่นอนครับมาถึงแก่งคอยทั้งที เรื่องกินนี่ต้องไม่พลาดเลย ที่นี่มีของอร่อยซ่อนอยู่เพียบครับ ตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นรสเด็ด ที่ตุ๋นจนเปื่อยละลายในปาก ผัดไทยสูตรโบราณรสชาติเข้มข้น แล้วก็ที่เป็นของฝากขึ้นชื่อเลยนะ ใครมาก็ต้องซื้อติดไม้ติดมือกลับไปก็คือ ปลาแดดเดียวจากแม่น้ำป่าสัก แล้วก็ส้มโอรสรสหวานฉ่ำที่ปลูกกันในพื้นที่นี่แหละครับ และทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยสามารถจัดเป็นทริป 3 วัน 2 คืนแบบครบรสได้สบายๆเลยนะครับ วันแรกก็ดื่มด่ำกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมในเมือง วันที่ 2 ก็ออกไปลุยให้ธรรมชาติบำบัดเต็มที่ และวันที่ 3 ก็ปิดท้ายด้วยการไปชมความยิ่งใหญ่ของพุทธศิลป์ก่อนซื้อของฝากกลับบ้าน เป็นแผนเที่ยวที่สมบูรณ์แบบมากๆเลยใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับสิ่งที่เราได้ค้นพบในวันนี้ก็คือ แก่งคอยไม่ใช่เมืองที่แบนๆแต่เป็นเมืองที่มีมิติซ้อนกันอยู่อย่างน่าทึ่งเลย ทั้งบาดแผลจากประวัติศาสตร์ที่สอนให้เราไม่ลืม ความสงบร่มเย็นของธรรมชาติที่คอยช่วยเยียวยา และพลังศรัทธาอันยิ่งใหญ่ที่ถูกถ่ายทอดออกมาอย่างสวยงาม สุดท้ายนี้คำถามที่น่าคิดก็คือสำหรับทุกคนแล้วแก่งคอยยังเป็นแค่เมืองผ่านอยู่หรือเปล่า หรือจริง ๆ แล้วที่นี่คือจุดหมายปลายทางที่เต็มไปด้วยเรื่องราวน่าค้นหา ที่แค่รอให้เราแวะไปทำความรู้จักอย่างจริงจัง เท่านั้นเองครับ